ที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาเพชรบุรีนายจักรพงษ์คำจันทร์ผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาคกปภ.นำคณะสื่อมวลชนสัญจรลงพื้นที่ติดตามการดำเนินการของกปภ.ในการขับเคลื่อนนโยบายน้ำดื่มสะอาดบริการประชาชนโครงการน้ำดื่มสะอาด mini station ระบบผลิตน้ำประปาและห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์แลบคลัสเตอร์ของกปภ.จากนั้นได้นำคณะสื่อมวลชนสัญจรพบนายนวลเจ้าของร้านอาหารเปลยวนอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีเมื่อก่อนนะครับใช้น้ำถังประกอบอาหารแต่เดี๋ยวนี้หันมาใช้น้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาคมากว่า8 ปีแล้วครับ
เราใช้น้ำประปาของชุมชนที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับ ทีนี้เวลาเราหุงข้าวหรือทำอะไรนำมันก็ ไม่สะอาดพอครับแต่พอมีโครงการประปาเข้ามาเราก็ นำมาใช้ประกอบอาหารในร้านเราเนี่ยครับ ทำให้สะดวกสบายยิ่งขึ้น
ที่ตลาดสดเพชรบุรีร้านข้าวแช่แม่ออนก็ใช้น้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาคประกอบอาหารมากว่า 40 ปีแล้วครับ
ถ้าสมัยก่อนใช้น้ำฝนนะ แต่เดี๋ยวนี้มันก็น้ำฝนไม่ไหวแล้วนะ
ครับเพราะน้ำฝนอาจจะมีสิ่งตกค้างอยู่ปัจจุบันใช้น้ำอะไรครับ
ใช่ ใช่ ใช้น้ำประปาจ้ะน้ำประปาก็ใช้ดีนะก็สะอาด
แล้วนายสุชาติสุดสนอผู้จัดการกปภ.เพชรบุรีก็พาไปที่ท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดท่าชัยสิริแม่น้ำเพชรบุรีแหล่งน้ำดิบที่นำน้ำมาผลิตเป็นน้ำประปารองรับผู้ใช้น้ำกว่า 60,000 รายครับ
การประปาส่วนภูมิภาคสาขาเพชรบุรีนะครับ มีสถานีผลิตน้ำ2แห่งนะครับ คือสถานีผลิตน้ำบ้านลาด แล้วก็สถานีผลิตน้ำนายาง เราให้บริการ5อำเภอนะครับ คืออำเภอเมืองอำเภอบ้านลาดอำเภอบ้านแหลมอำเภอท่ายาง แล้วก็ชะอำนะครับ
ขับเคลื่อนนโยบายน้ำดื่มสะอาดสร้างความมั่นใจในคุณภาพน้ำประปาให้ชาวจังหวัดเพชรบุรีครับ ช่วงถามแรงตอบแรงเครื่องสูบน้ำมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ต่ำกว่าพื้นหากน้ำท่วมจะทำยังไงฟังนายจักรพงษ์คำจันทร์ผู้ว่าการประปาส่วนภูมิภาคตอบครับ
ปกติเราก็จะยกขึ้นให้เหนือระดับน้ำท่วม เพื่อ ไม่ให้น้ำมันเข้าไปในมอเตอร์
ใช้ระบบเครนยกเครื่องสูบน้ำให้พ้นจากระดับน้ำที่ท่วม
ครับตัวเครนเนี่ยครับมันก็จะมีราง ก็จะเดินหน้าไปได้ก็คือพูดง่ายสามมิติ ไอ้ตรงนี้ก็จะสไลด์ออกมาได้ แล้วก็ตัวหูเกี่ยวเนี่ยก็จะลงเนี่ยครับมันเดินหน้าซ้ายขวา แล้วนี่ก็เลื่อนไปนู้นได้
มอเตอร์สูบน้ำต้องดูแลเหมือนไข่ในหิน หากน้ำท่วมใช้งานไม่ได้ มูลค่าความเสียหายตัวละเกือบ 10 ล้านบาท ยังไม่รวมมูลค่าความเสียหายอื่นๆ อีกนับไม่ถ้วนนะครับ เจ้านายปูนปูน